สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่โดนหมากัดหมาจรครับซึ่งผมปั่นจักรยานอยู่ตอนเมื่อเช้านี้วันเสาร์ที่ 4 กันยายน 2567 ผมปั่นจักรยานตอน 10:30 นไปถึงใต้สะพานศรีนุชใต้สะพานเนี่ยมันมีร้านข้าวอยู่มันจะมีหมาจรอยู่ 3 ตัวครับผมปั่นจักรยานไปแล้วมันก็ไล่กัดตอนแรกผมคิดว่ามันไล่เฉยๆเพราะผมก็เคยเจอเหตุการณ์นี้อยู่ก็คือหมามันไล่คนปั่นจักรยานไล่ไปแต่ว่ามันไม่ได้กัดเหมือนว่ามันไล่เฉยๆอะแต่ว่าอันเนี้ยมันไล่เสร็จแล้วมันกัดด้วยครับมันงับขาผมไม่ได้เป็นบาดแผลอะไรแค่บวมเฉยๆซึ่งผมไปหาหมอแล้วก็หมอเขาบอกว่าไม่ต้องฉีดยาเพราะว่าเลือดไม่ออกมันมีเลือดออกแม้แต่นิดเดียวเนี่ยก็ต้องฉีดเพื่อกันบาดกันโรคพิษสุนัขบ้าจุดที่ผมเจอไอตัวหมาที่มันกัดเนี่ยก็คือตรงใต้สะพานศรีนุชก็คือตรงนี้ซึ่งบ้านผมอยู่นี่ก็ปั่นจักรยานของผมมาปั่นมาแล้วก็มาเข้าตรงเส้นทางริมคลองตรงนี้ปั่นชมวิวชมแม่น้ำครับผมก็ปั่นมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงสะพานศรีนุชตรงนี้ครับตรงนี้มันจะเป็นแยกศรีนุชแยกศรีนุชตรงนี้ซูมเอาก่อน ตรงนี้ครับแยกศรีนุชอันนี้คือผมชี้เป้าไว้ตรงจุดที่ว่ามันมีสุนัขจรอยู่ครับวันนี้ผมไปตรงใต้สะพานเนี่ยช่วงเช้าก็คือก่อนเที่ยงตอนนี้ผมไปนะก็คือมันมีหมาอยู่ก็คือตรงใต้สะพานนี้ก็ถ้าเกิดว่าจะไปใต้สะพานเราต้องขับรถมาฝั่งนี้ครับขับรถมาแล้วก็ชิดซ้ายมาครับก็มาจุดกลับรถตรงนี้ครับแล้วก็มันจะมีร้านข้าวอยู่ครับร้านข้าวที่เขาอยู่ใต้สะพานแล้วก็จะมีร้านฝั่งตรงข้ามเขาเรียกว่าฝั่งตรงข้ามไหมตรงกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับมันก็จะมีร้านข้าวอยู่ด้วยซึ่งคนที่ขายข้าวตรงกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับที่ร้านที่อยู่ตรงนี้เขาบอกว่าไม่ใช่หมาเขาครับเขาบอกว่าเป็นหมาของฝั่งนู้นก็คือฝั่งที่ขายข้าวอยู่ใต้สะพานผมมาถามเขาแล้วตรงใต้สะพานเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ใช่หมาเขาเหมือนกันครับมันก็เป็นหมาจรนั่นแหละแต่ว่าเขาเป็นคนให้ข้าวให้อาหารมันก็เลยอยู่ที่นี่มันไม่ควรให้มันไปกัดคนอ่ะควรบอกมันให้มันเชื่อฟังอ่ะถ้าเกิดมันไม่เชื่อฟังแล้วมันมาวิ่งมากัดคนแบบนี้มันก็ไม่ใช่ครับมันไม่ได้อ่ะผมต้องปั่นหนีปั่นอยู่บนฟุตบาทอ่ะดีนะไม่ล้มเนี่ยฟุตบาทผมไล่ไปปั่นไปจนถึงจุดเนี้ยตรงเนี้ยก็หยุดพอมันหยุดปุ๊บผมก็ถือก้อนหินเลยผมปาแบบปาไม่โดนนะไม่ใช่ปาให้โดนมันนะปุ๊บแล้วมันก็วิ่งทีเนี้ยมันวิ่งมาครับจนถึงตรงร้านข้าวพอมันวิ่งหนีมาจนถึงร้านข้าวอ่ะมันหยุดแล้วมันเห่าก็คือหมายความว่ามันวิ่งมาถึงเจ้าของมันแล้วมันรู้ตัวว่าถ้าเกิดว่ามาที่เจ้าของมันอ่ะเจ้าของช่วยมันได้ที่ผมไล่มันกลับอ่ะดังนั้นอ่ะคือมันแน่นอนอยู่แล้วว่าไอหมาจร3ตัวเนี้ยมันยึดถือว่าคนขายข้าวตรงเนี้ยเป็นเจ้าของมันแล้วแต่ว่าเขาบอกผมแล้วผมมีคลิปถ่ายไว้อยู่เขาบอกผมว่าไม่ใช่หมาเขาก็ถ้าไม่ใช่หมาเขาก็ไม่ใช่หมาเขาครับดังนั้นอ่ะผมขอเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับจัดการพวกหมาจรที่ว่ามันนิสัยก้าวร้าวครับควรมาจับตรงนี้ด้วยครับมันมี3ตัวครับคลิปที่ผมถ่ายไว้เนี่ยตอนผมไปปั่นจักรยานเนี่ยผมไม่ได้ติดกล้องไว้ที่จักรยานวันนี้ผมลืมเอากล้องไปพอวันที่ลืมเอากล้องคือเกิดเหตุเลยวันที่เอากล้องไปไม่เคยเกิดครับตอนที่ผมถ่ายเนี่ยก็คือมี2ตัวแต่ว่ามันมีอยู่3ตัวคือถ้าไปจับเนี่ยก็ผมขอให้จับให้หมด3ตัวมันจะได้ไปอยู่ด้วยกัน3ตัวครับตรงจุดนี้ มันมีหมากี่ตัวครับ ยศ นี่นะครับก้าวร้าวครับ ก้าวร้าวมันมี3ตัวนะครับแต่นี่ผมเห็น2ตัว ก็เดี๋ยวผมไปแจ้งอบต.ให้มาจับให้หมดเลย ยืนยันไหมว่าไม่ใช่ของป้า หมาจรนะหมาจรโอเค ถ้าป้าบอกเป็นของป้าผมไปแจ้งความแต่ถ้าเกิดป้าบอกเป็นหมาจรอ่ะผมแจ้งอบต.มาจับหมดเดี๋ยว มันมี3ตัวนะครับตรงเนี้ย ไปไหนตัวนึงไม่รู้เมื่อกี้กัดผมกัดขาผมเมื่อกี้ผมปั่นจักรยานมาครับ3ตัวนะครับ ไม่ใช่2นะ ตรงสะพานตรงนี้ครับ สะพานศรีนครินทร์ ผมขอฝากไว้ด้วยครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรบกวนจัดการเรื่องนี้ด่วนครับขอบคุณครับ